ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ซ่อมรถ ไอ้ คลิก150กินน้ำมันเครื่องนะครับทีนี้ผมก็มาคว้านเสื้อที่ไอ้หมู่บ้านดีเคนะครับ นะกับพี่พงษ์นะในลักษณะร้านจะเป็นแบบนี้นะ ร้านพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตึกแบบว่าหนึ่งคูหาแบบเนี้ย ตึกสูงๆเลยนะ รถแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยด้านในพี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ด้านนอกมันแดดนะผมเลยเปิดแสงให้แบบนี้นะครับใครสนใจเข้ามาทำได้เลยนะครับ ผมที่นี่คว้านเสื้อเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ ซ่อมแซมอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยนะครับ ข้อเหวี่ยง ชุดชาม หรือว่า ชุดวาล์วชุดอะไรพวกนี้นะครับแวะมาหาพี่เขาได้นะเป็นโรงกลึงสำหรับทำพวกเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม ซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์นะสำหรับสายช่างนะครับสายช่างที่จะเข้ามานะนี่ผมเอาเสื้อสูบของคลิก150มาคว้านนะครับ นี่นะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใคร มีอุปกรณ์ที่จะซ่อมแซมเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ก็แวะมาหาพี่เขาได้เลยนะ ทุกวันนะยกเว้นวันอาทิตย์กับวันจันทร์พี่เขาหยุดนะครับผม ทำงานจันทร์ถึงทำงานวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์พี่เขาหยุดนะ เนี่ยอยู่หมู่บ้านดีเคนครับ ก่อนที่จะออกถนนกาญจนานะ อยู่ด้านขวามือ ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าวิวด้านหน้านะครับ ริมในซอยนะเป็นอยู่ในซอยเป็นตึกล็อกเดียวนะครับพี่เขาก็รับทำแล้วก็งานฝีมือพี่เขาดีมากๆนะครับผมดีมากๆนะ ถ้าเรื่องราคาพี่ ลูกค้าก็เข้ามาคุยกับพี่เขาได้นะครับมันมีหลายแบบหลายสไตล์จะทำแบบใดจะทำอะไรแบบเนี้ยนะครับ หลบวาล์วอะไรพวกนี้มาหาพี่เขาได้เลยนะหลบวาล์ว แล้วก็ปรับองศาชามปรับอะไรพวกเนี้ย แป๊บเดียวเป๊ะตรง 100% แน่นอนนะครับ